จังหวัดหนองคาย จุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดหนองคาย ประกอบพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคมศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดหนองคาย ประกอบพิธีจุดเทียน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญในพิธีบำเพ็ญกุศล และกิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ประธานในพิธีได้กล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จุดเทียนและส่งต่อให้ผู้ร่วมพิธี พร้อมนำยืนสงบนิ่งไว้อาลัย เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที และชมวิดีทัศน์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน